ช่วงใหม่มาแล้วจ้า
เป็นตาแสบ
<laughs> กอดกันทีนึงก็ได้ ห้ามทะเลาะกัน
ใครเสียงดังสุดในบ้าน
ใครเสียงดังที่สุดเอา
เสียงดังที่สุด
แม่ไหนอูด
ไม่รู้
คุณยายเลยนะ
คุณยายอะไรนะ
แม่ไหนอูด
คุณยายอูด
คิดว่าตัวเองดื้อไหมคะ ดื้อไหมคะ
ดื้อไหม พูดยากไหม
ดื้อไหม หนึ่งสองสาม
พี่เดียว
พี่เดียว โยนโยนโยน
เออเดี๋ยวดื้อปะ
ดื้อ
ดื้ออืม
ดื้อ เออเออดื้อนิดนึง สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่องหนูฟินเมมโมรี่นะคะ วันนี้เป็นคลิปกินโชว์แล้วก็ คิว แอนด์ เอ ของน้องๆนะคะ วันนี้จะมีแขกมาด้วยสองคนเป็นน้องเราเองนะวันนี้มีปูค่อนข้างเยอะเป็นก้ามปูแกะนะที่เอ่อเราไปซื้อมาในตลาดแล้วก็ มีเมนูส้มตำมีข้าวผัดทะเลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะประมาณไหนน้องจะอายไหมเพราะว่า เป็นเอ่อ อี พี แรกของตัวเล็กแล้วก็ อี พี ที่สองของน้องเดียวนะคะ วันนี้จะสนุกขนาดไหนไปดูกันจ้า น้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ จุกๆไปเลยค่ะปู ช่วย โอ๊ะ <laughs> พร้อมหรือยังหิวไหม
หิวแล้วแต่ไม่กินส้มตำนะกินแต่ปู
เอ้ย <laughs> พี่เดียวอยู่ไหนล่ะ
พี่เดียวอยู่ในห้อง
สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ในช่องหนูฟินเมมโมรี่ค่ะ วันนี้เราเป็น อี พี กินโชว์แล้วก็ คิว แอนด์ เค คิว แอนด์ เอ ของน้องๆนะคะ วันนี้มีแขกสองคน คนหนึ่งยังไม่เคยมาก็คือตัวเล็ก <laughs> อีกคนนึงมาเป็น อี พี ที่สองแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันหน้าโต๊ะอาหารเลยจ้า <laughs> ไฮหน่อย
นั่งกลาง
<laughs> แล้วแล้วก็มีเอ่อพี่เจนด้วยนะคะ จะมาเป็นตากล้องให้เราเดี๋ยวรอก่อนนะคะ เจอกันอีกไม่นานค่ะ <laughs> ห้านาทีห้านาทีไปแล้ว
พี่เดียวมาทายเกม
กุหลาบมาเด้อพอแล้วใครช้ำไป เจ็บมาจนหัวใจแสเว มา กอดกันทีนึงก็ได้ ห้ามทะเลาะกัน ห้ามทะเลาะกันนะคะ เพราะเราถ่ายในกล้องพุ่ง
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะแต่จะจะทะเลาะตอนที่ไม่ได้เข้ากอง
โอ้ ไม่ได้นะ ห้ามเด็ดขาด
Oh my gosh
ว้าว ปูเป็นแต่เซฟเท่
ปตาแซฟ
อะไรนะ
เป็นตาแซฟ
ก็เสียว
ประมาณเห็นเลยนะ
สวัสดีค่ะ อ่ะทักทายหน่อย สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง
หนูเป็นเมมโมรี่
ช่องอะไร
Nufin memory
เอ อวันนี้เราอยู่ในช่วงกินโชว์ค่ะ วันนี้มีอะไรบ้างข้าวผัดทะเลนะคะ แล้วก็ส้มตำปูปลาร้า
แล้วก็ปู
แล้วก็ตำตำไทยนะคะตำไทย
แล้วก็ปลู
ปูกล้ามอ่ากล้ามปูแกะนะคะ เราสั่งมาประมาณสองโลนะคะ
มือได้ไหม
ฮะ เอาถุงมือได้ค่ะอุ้ยสะอาดแท้
พี่เอาไปก่อน
ต้องใช้ถุงมือนะคะ เด็กสมัยนี้ อ่ะใส่เลย อร่อยอ่ะ มันก็หวาน อืมอร่อยนะ
พี่กินก่อนคนอื่นเลยเหรอ
เอา ไม่ใช่กินก็หิวเนาะ ทานก็เหลือง อ่ะกินเลยกับข้าววันนี้เยอะมาก
พี่จะเอามาให้หนูด้วย
มีเอิงขิง ตา อืมอร่อยเนาะโอ้ย อร่อยฮานอย ฮานอย
นี่
เออลืมแนะนำชื่อเลยกินก่อนแล้ว
แน่นอนค่ะ
โอเค ชื่ออะไร อันนี้ออก อี พี ที่เท่าไหร่ละ
ที่สอง
อีพีสอง
เออเดี๋ยวต่อไปฮานอยก็จะ อี พี ที่สองบ้าง
ใส่ไม่ได้อะมันเหนียวอะ
ไม่หรอกมือเราสั่นไง มือเราสั่นไง อ๋อก็หยิบไปเลย อ่ะกินเลยโชว์กล้องด้วยนะโชว์กล้องด้วยค่ะโชว์เออให้มันเห็นเลย
เดี๋ยว ข้างหนูอ่ะ อีกอันหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรค่ะหยิบเลยไม่เป็นไรค่ะ สองสาม กินไปเลยหิวมาก อันนี้ซอสอ้วนนะเนี่ย ลีลานั่นแหละอ่าอันนี้กินนี่ค่ะ
มีน้ำด้วย
โอเค มือกับแขนดูดูมือกับแขนอ่านั่นแหละทำงั้นแหละเออหยิบเลย one two three โอ้ ถ้าคนดูเยอะนะมีคนคอมเมนต์นั้นพี่ให้มาอีก อร่อยมาก อืมทำเสียงด้วย โอ้ ระวังด้วยนะ
แค่กระบอกแค่กระบอก
อร่อยไหม มีส้มตำด้วยนะทุกคน
อืม
ส้มตำปูปลาร้าถูกมากแถวบ้านสี่สิบบาท เดี๋ยวเราขึ้นเฟซให้ดู ปึ้ง อันนี้ข้าวผัดก็ร้าน ร้านจอนนี่นะคะ ร้านร้านลุงจอนนี่ อันนี้ก็บิ๊กซี อืม อร่อยนะอุ้ยอุ้ยส้มตำอร่อยอะ เดี๋ยวกินไหมส้มตำแซ่บเด้อ อ้วนกินไหม ไม่กินก็กินไอ้ตำไทยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก ผัดกินด้วย
นี่
ระวังนี่
สมเลยสมเลยแกะ
ไปโดนอะไรอ่ะ
อืมไปสมเลย
อืมโอ้เดี๋ยวโชว์ก่อนแม่ อือหืออลังการ ตักข้าวด้วยค่ะจะได้ไม่แสบท้อง กินปูเฉยๆมีปลาหมึกด้วยค่ะ มีปลาหมึกด้วย อืม เดี๋ยวพี่ค่ะอันนี้ค่ะ โอ้ก้ามปูไว้นี่นะ ก้ามปูทิ้งทิ้งนี่ เดี๋ยวผสมกันเนี่ยมันจะกินปู อืม
แต่มันอยู่ในนี้แล้วอ่ะ
อืม คุณป้า อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แต่พี่เดียวมันกินชิมแล้ว
ตอนไหน อืมก็หาให้หน่อยนะ มาแล้ว อ่ะโอเค
อร่อย
อร่อยนะ กินเยอะๆเลย
ข้าวผัดอร่อย
อ๋ออร่อยไหมคะ
ไม่เผ็ด
อืม เดี๋ยวพี่หานี่มาตีมัน
นี่ แต่ไม่ชัดหน่อยนะคะเพราะมือไม่ถึง อันนี้ข้าวผัด ข้าวผัดปลาหมึก ทุกคนขอโทษนะคะ
ฮะ
ขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ก็นั่งแบบนี้ นั่งดี
ห้องนี้เฉย
นะคะ
ตักเลยเดียว นี่ก็พยายาม ไม่สนใจ
ยัง
อืม ไม่เอา อะไร อืมยืนเลยอ่ะนี่
ก็ลองชิมดูดูได้
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย ไป
อร่อยอร่อยมาก
ไม่เผ็ดด้วย
อืมว่านชิมไหมนิดนึง ชิมไหม
แป๊บนึงพี่ไปเหรอคะ
อยาก
ไม่ถึง
อยากคนดูก็เห็นว่าระวังกล้องมันล้ม ดู ปู
อะไร
อืม
ไหนอ่ะ
กินปูเป็นเหตุสังเกตได้
อืม อืมเอาไหม
ปูเลยมันเป็น
เอาชนกันเนาะจัน ชนค่ะ อร่อยมาก ที่ไม่พูดก็คือ
กินอย่างเดียว
กินปูจนเลือดออกเลยนะบอกเลยนิ้วมือฉันเนี่ย อืมฮานอยถูกใจสิ่งนี้
หนูกินทีเดียวอ่ะ
อืมอ๋อแก้วพี่ก็มีอยู่นี่พี่ลืม
หนูไม่รอใคร
sorry sorry ค่ะโอ้ใส่ถุงมือถูกแล้วนะ
ก็จริงๆจะได้ไม่ต้องล้างมือ
อืม อร่อยมาก อร่อยมาก
ไม่บาดแล้วก็ไม่คาวแต่ว่า
นะคะ
แซ่บ
อะไรคือแซ่บ อะไรคือแซ่บ
เฮ้ยหัว
โอ้
อุ้ยปูฟงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
กบมาจากไหนอะกบมาจากไหน
กบมาจากไหน
อืม
กบมาจากไหนนี่ฉันเป็นกบอะค่ะ ฉันเป็นกบที่สวย
อืมกินดีๆ เอาระวังนะหนึ่งสองสาม อืม หอมมากเลย อืม มีมีช่องไหนกินแล้วใช้ถุงมือไหม
กินไปหล่นไป ไม่ต้องโชว์ทุกครั้งก็ได้
อืม เป็นผู้ใหญ่ต้องใจเย็น
ผู้ใหญ่ไหน
ถ้าใครไม่ใช้ถุงมือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปล้างอีกนะ
ๆ จริงนะเออเอาจริง
บ้านยังไม่ชอบล้างมือ
พูดไปทั่วแล้วทุกที่ทั่วแดนนะ ไปอืมเดี๋ยวพี่เจนมาพาเล่นเกมนะ
เกมอะไรถ่าย
ตอบตอบคำถาม
ถ่ายเหมือนเมื่อกี้
ตอบคำถามค่ะ
อืมเป็นแซ่บแท้ อืมเป็นแซ่บเด้อ อ๋อ
กินข้าวด้วยค่ะเดี๋ยวมันเจ็บท้องนะกินข้าวด้วย อืม พูดตายเถอะ
ชนกันนะชนกัน
มันจะมีอะไรมีความสุขไปกว่านี้ แต่แต่แต่
ปลาไหลลงทาน
มา
ปลาไหลลงทาน
เป็นไง
ตัวนี้ตัวนี้ปลาไหลลงทาน
อืม อ๋อระวังได้ด้วยมันจะเบื่ออาเกลือ มาชวนกัน
หมดแล้ว
อาหารกุ้ง
ทำไมไม่กินอันนี้บ้าง ไข่ยุ่มยืมเลย
อร่อยหัวไปเลยจ้า อร่อยหัวไปเลยจ้า
เออจริง
อ๋อเหรอ โตขึ้นเราอยากเป็นอะไรอาชีพ
นี่มัน
อาหารกุ้ง
อยากเป็นอาชีพทำดาว
ทำดาวบนท้องฟ้าเหรอ
วาดวาดรูปดาวอะ
ศิลปะเหรอ
ใช่แล้วหนูอยากเป็นครู
ครูอะไร
ครู รถเก๋งไอ้ครูคนสวย
มาก ผมชอบฮานอยมาก
พี่พี่ถือก่อน
แต่ว่าเขียนค่ะ
พี่เราชนกันนะเร็วๆนะ มีตากล้องมาแต่ยังไม่มานะคะ
จังชน ทำหน้าอร่อยทำหน้าไงหน้าอร่อย ตลก อืมใส่ entertain แล้วเราเนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเหมือนปลู
แซ่บผักแซ่บแน่
เพิ่งรีวิวครั้งแรก แต่ว่าคนนี้สองครั้ง
อืมไม่เป็นไร
อืมกุ้งเต็มถ้วย มีให้ปูให้ปูดูคลิปด้วย
อืม
พี่อะ
อืม
ชนกันแล้วกินด้วย
ชนกันค่ะ
ยิ้มด้วย
จริง
อือหือ
อือ
ปูก็ปะ
ระวังระวังกินดีๆกินแค่แบบไปปลายมันก็พอ
หนูไม่ระวังหรอกหนูกินทีเดียวอะ
ระวังค่ะเดี๋ยวเลือดอาบนะ
หืม
เนื้อฉีกเหมือนที่ ฉีกมันเห็นมีแต่เลือด
เหม็นปาก
อะไรอ่ะ อ้วนพูดอะไรอ่ะ พูดอะไรนะ
อาอูอาอา อูอิน นี่เรารักความสะอาดนะคะทุกคน อืม เน้นๆเลยนะครับเน้นๆเลย
เน้นเน้น เน้นเน้นๆเลยบอกมากินกุ้งจะกินกันหมดหรือเปล่า
หมดเนี่ย
หมดแน่นอน
ต่อไปช่วง คิว แอนด์ เอ นะคะอ่าถามตอบมาเลยคำถามที่หนึ่ง
ถ้าเป็นฮีโร่หนึ่งวันจะเป็นตัวไหน คุโรมิ
คุโรมิอืมเป็นค่ะ
อื ม
เดียวเป็นยัง ไม่ต้องอายตอบเลย
เป็นยัง คือบอก
ฮะ
เลยวะ
ไอรอนแมน เคยตอบไปซะเมื่อกี้ก็คือก็ออกไอรอนแมนทันก็เลย
เออโตขึ้นหนูอยากทำอะไรหนูอยากเป็นอาชีพอะไร
เป็นอะไรคะ
บินบนอากาศ
เป็นอะไรนะ
บินบนอากาศ
บินบนอากาศคืออะไรนักบินเหรอ
นักบินอ๋อนักบินอวกาศ
นักนักอวกาศโอเค ทำไมอ่ะ
ไอเดียวล่ะ ไอเดียวนี่อยากเฮ็ดอาชีพอิหยัง
นักฟุตบอล
โอ้นักฟุตบอล
เป็นคุณครูไหมล่ะ
อืมเป็นคุณครู
ในสามคนนี้ใครกินเยอะกว่ากัน เดียว เงินบอ
เดียวใช่ไหม
ใครเสียงดังสุดในบ้าน
ใครเสียงดังที่สุดเอา
ใครเสียงดังที่สุด
แม่ไหนอูด
ไม่รู้ คุณยายสิคะคุณยาย
คุณยายเลยนะ
คุณยายอะไรนะ
แม่ไหนอูด
คุณยายอูดไม่ใช่แม่ใหญ่อูด
ไปก็เป็นไหม
ข้อที่หก
แก้ว
คิดว่าตัวเองเป็นคนเกเร
หรือซนไหม
ดื้อไหม ดื้อไหม เดี๋ยวซนไหม
ดื้อไหมพูดเลยตามความจริงพูดไหมหนึ่งสองสาม
พี่เดียว
พี่เดียว โยนโยนมีการโยน
เออ เดียวดื้อปะ
ก็
ดื้ออืม
ดื้อเออ เออดื้อนิดนึง
อ่ะข้อนี้สำคัญข้อที่เจ็ดระหว่างข้าวกับขนมเลือกอะไร
ขนม
ขนม ตอบแบบไม่ต้องคิด
เออ
ขนมแต่ว่ามีแฟนหรือยัง
ถามบอก
พี่เดียวมีแล้ว
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยังตอบอีกหมดได้กินไหม
พี่เดียวมีแฟนแล้ว
เขิน
มีแล้วแต่เลิกแหละ
มีแล้วแต่เลิกแล้ว
ไม่เชื่อ แฟนใหม่ไม่เชื่อ
อุ้ย ช่วงต่อไปค่ะ
มา
เกมค่ะ
ยายกินลำไย น้ำลายยายไหล
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลอยู่ บอกเร็วๆ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
อ่ะเร็วๆ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เออ
เอาพูดเร็วๆพูดเร็วกว่านี้
พูดเร็วๆเอาออกก่อนเอาถุงออกก่อน
พูดเร็วไม่ได้พูดมั่ว
ต่อไป
อ่ะข้อข้อข้อที่สองป้าปูเปลือกปูปูเปลือกป้าปู
ป้าปูเปลือกปู
ป้าปูเปลือกปูปูเปลือกป้าปู
ป้าปูเปลือกปู
ป้าปูเปลือกปู
ปูเปลือก
ปูเปลือก
ป้าปู
ป้าปู
อ่ะฮานอยพูด
แล้วพูดแบบเร็ว
โอ้ย
หนึ่งสองสาม ป้าปูเปลือกปูเอาพูดไปเลย
ป้าปูเปลือกปู
ๆปูเปลือกป้าปู
ปูเปลือกป้าปู
โอเคมีคำเป็นอย่างปะ
อ่ามีข้อที่สามอันนี้จะเป็นคำที่แบบว่า
ความเช้าความเช้า ความ
คนถามก็จะอ่าน <laughs> พันกันเหมือนกันไหม ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ
เอาพูดอังเดียวหนึ่งสองสาม
ชาม ชามเขียวความเช้าชาม
ขาว
ชามขาวความความข้าว
คว่ำค่ำ
คว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำพูด
เออ
ชามเขียวคว่ำเช้า
ความชามเขียว
คว่ำคว่ำ
ไม่เป็นไรค่ะ
ความเช้า
อืมพูดอีก
ชามขาว
ชามขาว
ความค่ำ
ความความ
ความ
แก่แม่ไข่แม่ไก่ไข่กะละมังใส่ไข่แม่ไก่แก่วาง
อ่ะเดี๋ยว
อันนี้
เอาบอกบอกบอก วักเป็นวักก็ได้
ไก่แก่แม่ แม่ไก่ไข่ กะละมังใส่ไข่ แม่ไก่
แก่วาง
แก่วาง
เอาพูดเร็ว
ไก่แก่แม่ ไก่ไข่กะละมังใส่ไข่ แม่ไก่แก่วาง
อ่ะเร็ว
เออ
อ่ะเร็วกว่านี้อีกอ่ะเร็ว
เร็วกว่านี้ได้ไหม
หนึ่งสองสาม
ไก่แก่แม่วาง
หนึ่งสองสาม
ไก่แก่แม่ไก่ไข่กะละมังใส่ไข่แม่ไก่ แม่
ที่ห้า หมาเห่าแมวหอน หมาแมวหอนเห่าหมาหอน อ่ะเดี๋ยว
หมาเห่าแมว
หมาเห่าแมวหอนหมาแมวหอนเห่า หมาหอน
อะไรหมาหอนโอเคอ่ะพูดเร็ว
หมาหอนแมวหอนโอ้ยหมา หมา
หมาหอนแมวหอน
หมา
หนึ่งว่าแมวหอ
หมาเห่าแมวหอนหมาเอ้ยหมาแมว หอนเห่า
อืม
หมาหอน
มาเร็วกว่านี้ไหม หนึ่งสองสามไป
หมาเห่าแมวหอน หมาหมาแมวเห่าหอน
หอนเห่า
หอนเห่า
โอเค
หมาหอน
หมาเห่าแมวหอน
หมาแมวหอนเห่า
หมาแมวหอนเห่า
หมาหอน
หมาหอน
เย้
เอ
เก่งมาก เก่งมาก ไปอีกก็เข้าเลย ผิดค่ะหนึ่งสองสามไป
ชาเขียวความเช้าชาขาวความค่ำ
อุ้ย เดี๋ยวไปครับ
ชาเขียวความเช้าชาขาวความค่
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยเดี๋ยวไปเอา
ำยายกินน้ำยายน้ำยายยายใหญ่ย้อย
ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจดูดีแย่ ยิงอีกรอบ มาคำถามท้ายคลิปมา อืม
ข้อที่หนึ่งคาดหวังอะไร
คาดหวังอะไรเหรอกับสองคนนี้เหรอ
ใช่ ใช่
ไม่ บอกเลยว่า ไม่คาดหวังอะไรนะอยากให้เขาแบบโตมาเป็นคนดีในสังคมแค่นั้นแบบว่า
อืม
อยากให้เขาโตมาในพื้นฐานที่มันดีความคิดดีบ่เป็นภาระสังคมบ่แบบบ่ยุ่งกับยาเสพติดเป็นสินะแบบว่า
ใช่ ใช่
อยากให้เขาเติบโตแบบ
จริง
อยากเป็นหยังเขากับ support น่ะประมาณนั้นเลยให้เขา
อืม
เอาหูจักความแค่นั้นก็พอ อืมอ่ะคำถามต่อไป
อยากจะบอกอะไรกับเขาสองคน
ก็คือแบบว่า อยากจะบอกว่าแบบถ้ามีปัญหา ถ้าแบบรู้สึกบ่สำบายใจรู้สึกว่าเจ้าของดาวอารมณ์เสียรู้สึกเจ้าของว่าแบบกูไม่มีค่า แบบว่ารู้สึกพลังลบอะนะ
อืม
อยากให้มาปรึกษาเฮาอยากให้แบบว่า
อืมอย่า
มาพลังบวกกับเฮา
อย่าไปคิดเอง
เออ ไออยากบอกเขาอีหยังบอกแบบเอออยู่กันไปแบบนี้เฮิงๆจังซี้นะ
อืม
บ่อยากให้ อีกคนนึงต้องแบบ ถ้าแบบมันพอเรื่องบ่ดีมันก็จะบ่ดีนำกันไปเบิดเฮาก็สิรู้สึกว่าเฮาแบบ
อืม ไม่อยากให้เจอ toxic สังคม toxic
เออ ถ้าถ้าเขาแบบ ป่วยบ่สำบายเฮาก็คิดหลายไปนำถึงแม้เขาจะบ่แม่นลูกเฮาสิแต่เฮาก็เป็นห่วงเขาอะนะอืมอืมอืม
อืม หลานๆน้องๆเธออยู่อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
ถ้าทุกคนเลยนะอยากจะบอกว่า <coughs> อิหยังที่มันแบบผิดพลาดหรือว่าอิหยังที่บ่ดีเฮาผ่านมาแล้วเฮารู้มาแล้วก็ขอให้แบบ เรื่องมันไปซะถือว่ามันเป็นประสบการณ์ของเฮาแต่ก็อยากให้แบบว่าคิดเห็นคนรอบข้าง ว่าเออเฮ็ดแบบนี้เขาจะเสียใจบ่อหยังจั่งซี้นะ
อย่างนี้เหลือง
แต่บอกถึงอยากบอกอีหยังบ่คือใช้ชีวิตให้มันดีๆอย่าเป็นภาระคนอื่นอย่าเฮ็ดให้
อืม
ในน้ำ
คนอื่นต้องมาปวดหัวนำเรา
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน
แม่นแบบรักตัวเองเป็นอันดับหนึ่งคือใครก็ช่างมันใครจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ช่างมันรักตัวเองก็พอคือแบบอยากให้ฮักเจ้าของหลายๆเพราะว่าโตขึ้นบ่มีไผอยู่นำเรานอกจากตัวเราเองโตขึ้นมาเอ้า
อืม
คนที่อยู่นำเราอาจจะตายจากเราไปก็ได้สมมุติว่ามื้อนี้บ่มีเขาอยู่หม้องตรงนี้จั่งซี้นะ เราก็ต้องอยู่ให้ได้ โดยตัวเองเข้าใจบ่แบบประมาณนี้เลยแบบ
อืม
ถ้าเขาแบบตายแล้วบ่อยู่แล้วจั่งซี้นะโตก็ต้องอยู่ให้ได้ใช้ชีวิตให้มันอยู่ให้ได้ฮักเจ้าของ
แม่น
คนอื่นปล่อยมันไปใครจะเป็นตายร้ายดีอะไรช่างมันเอาตัวเราเป็นอันดับแรก
แม่น
เออ แบบก่อนสิถามคนอื่นว่ากินข้าวหรือยังจั่งซี้คือจั่งแบบ
เราต้องกินให้อิ่มก่อน
เออ เจ้าของกินอิ่มหรือยัง จั่งซี้นะประมาณนี้ก่อนสิถามคนอื่นว่ามีเงินไหมมีเงินใช้ไหมดูตัวเองด้วยว่าวันนี้
อืม
แดกอะไรประมาณนี้นะ
อืม
<laughs> กินอะไรกินเอ่อ ก่อนสิถามผู้อื่นให้ถามเจ้าของซะก่อนนะนะประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าเรื่องที่โกรธหรือบ่โกรธบ่ มันบ่มีแล้วเอื้อยมันแบบว่างเปล่าปล่อยว่างเบิดแล้วแต่อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตให้
อืม
ใครบอกให้ทำล่ะ
มันมีความสุข ของเจ้าของเองอะนะ อันไหนที่แบบ อย่าเฮ็ดเรื่องซ้ำๆให้มันอยู่จั่งซี้คนเขาเอือมระอาจั่งซี้นะ
อืม เป็นซ้ำซาก
เออถ้าแบบดีทุกคนค่อย support อยู่แล้วล่ะ
แม่น
เฉพาะเรื่องกิน
<laughs> โดยเฉพาะเรื่องกิน
อันดับแรก อู้ยพออีเม
เอาดับแดดอันนี้หล่นแล้ว
บ้า <laughs> เจ้าบอกทาดนึงกินคนเดียวเบิร์ดน่ะงงมาก
ผลงานใคร ผลงานคนนี้นะคะผลงานคนนี้
เออแบบเขากินบ่ทันเลยอ่ะเอมมี่กินทันบ่ เอาให้เอมมี่
พี่แม่อะ
อืมแบ่งแบ่งให้ด้วยหน่อยค่ะ อืมให้พี่เอมมี่ด้วยค่ะ อ่าอิ่มแท้ๆเจ้า
อืม
เดี๋ยว ปิดคลิปก่อนไหมอ่ะเออคำนี้สุดท้ายเลย
อ่ะปิดคลิปไหม
อืม
อ่ะขอปิดคลิปหน่อยจ้า
เออ เออคนเหนื่อยโอ้
เอ้ย อ่าสาวคนนี้หน่อยจ้า
อันนี้ให้ปูค่ะปูปูอ่ะปูปูนี่ก็ได้ค่ะจิ้มน้ำจิ้ม
ปิดคลิปหน่อยจ้า อืม
เวอร์
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
มา คลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแบบให้ทุกคนแบบมีความสุขเยอะๆในปีนี้หกแปดนะปีต่อๆไปขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นค่ะ อ่ะอิ่มแล้วเนาะดูอาหารดูอาหารเกือบหมด
ได้อิ่ม
อิ่มมาก มาเดี๋ยวเขาออก เจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอ อะไร
กดติดตาม
โอ้ยกินเขาไปหมดก่อน
ตัวล่าง
ไอ้กินเคี้ยวให้มันหมดก่อนค่ะเคี้ยวค่ะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากกด
ติดตาม
กดติดตามด้วยกด อะไรกันอะไร
กะอะไร กระดิ่งกุ้งกิ้ง
กระดิ่งกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเจอกันคลิปหน้าค่ะ อี พี นี้เราแบบสามสหายไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ